เราเดินทางจากสนามบินดอนเมืองทุกคน ที่นี่สนามบินดอนเมืองเดินเข้าไปในประตูสิบได้เลยจ้า แล้วก็จะเห็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบิน นี่เลย Air Asia ที่จะบินพาเราไปสู่ภูเก็ตในวันนี้ เราจะไปที่ประตูหมายเลข ห้าสิบห้า กันทุกคน อ๋อ เดินตรงไปเรื่อยๆนั่นเอง อันนี้เป็นทางเดินที่เราต้องเดินไปอีกไกลมากทีเดียวทุกคน และทุกคนนี่คือทางเลื่อนที่ถูกปิดเอาไว้ไม่ให้ใช้งาน เพราะว่าอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนรู้ข่าวเนาะ อันน่าจะเป็นอันนี้ทุกคนเขาจะปิดกั้นเอาไว้แบบนี้ทุกคน และนี่คือสิ้นสุดทางเลื่อนก็จะไปเจอนี่เลยทุกคนน้อง Air Asia สีแดงมาจอดรอเราแล้ว และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงประตูหมายเลข ห้าสิบห้า กันแล้วทุกคน อ่า เครื่องพร้อมแล้วจ้า อ่า พร้อมแล้วที่จะเดินขึ้นเครื่อง เราก็เดินไปที่ประตูหมายเลข ห้าสิบห้า และนี่คือทางเดินขึ้นเครื่อง เรามาถึงเครื่องแล้วทุกคน นี่อยู่บนเครื่องกันแล้วนะจ๊ะ สีแดงสวยสดใส นั่งริมหน้าต่างด้วยทุกคน ผู้โดยสารก็ทยอยเดินขึ้นมาแล้วทุกคน เครื่องเริ่มออกแล้วนะจ๊ะ น้องจะเริ่มจากเคลื่อนตัวช้าๆ เร็วขึ้นนิดนึง แล้วน้องก็จะเริ่มเร็วขึ้นมาอีกสักระดับหนึ่ง ตอนนี้จะเห็นว่าน้องเริ่มทะยาน ความเร็วเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกคน เนี่ยจ้า คือไม่รู้ใครเป็นเหมือนนี่บ้างเนาะ เราจะตื่นเต้นมากเวลาที่เครื่องจะ take off หรือว่าทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า นี่จ้าน้องขึ้นแล้วจ้ะทุกคน นี่คือวิวของสนามบินดอนเมือง ขึ้นมาแป๊บเดียวเองทุกคน ไม่กี่วินาที เราก็ได้เห็นวิวของกรุงเทพรอบด้านกันแล้วทุกคน น้อง แอร์เอเชียก็พาเราทะยานขึ้นสู่เหนือน่านฟ้าของกรุงเทพมหานคร นี่เราขึ้นมาไต่ระดับสูงขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเห็นถนนหนทางบ้านเรือนของผู้คนอยู่เล็กๆด้านล่างนั่นเองทุกคน และตอนนี้เครื่องบินก็พาเราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วทุกคน เพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่ดินแดนทางภาคใต้นั่นเองทุกคน แต่ตอนนี้น้องเองก็ทะยานขึ้นมาอยู่บนก้อนเมฆแล้วทุกคน และยังไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ในที่สุดเราก็บินอยู่เหนือท้องฟ้า เรามองลงไปข้างล่าง จะเห็นบ้านเรือนอยู่ลิบลับสายตาใต้ก้อนเมฆทุกคน และนี่ทุกคนการอยู่เหนือเมฆเป็นอย่างนี้นี่เอง เราจะเห็นปุยเมฆสีขาว ซึ่งอยู่ด้านล่างของตัวเครื่อง พาเราบินสู่ภาคใต้ และนี่ทุกคนน้องก็พาเราลัดเลาะบินขึ้นสู่ท้องฟ้า และไปอยู่เหนือเมฆ ซึ่งอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เราก็จะทะยานไปลงที่สนามบินภูเก็ต จะเป็นอย่างไรติดตามดูในคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคน